สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเกี่ยวกับในส่วนของการแข่งขันโอลิมปิกครับคุณผู้ฟังโดยล่าสุดนะครับทางด้านของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีการมอบโอวาทนะครับให้แก่คณะเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ผู้แทนนักกีฬานะครับที่มีการเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกนะครับครั้งที่สามสิบสามณกรุงปารีสนะครับสาธารณรัฐฝรั่งเศสโดยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรวมไปถึงนะครับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ผู้บริหารสมาคมและเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วยนะครับโดยทางด้านของนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่านายรัฐมนตรีนะครับในนามของรัฐบาลนะครับขอต้อนรับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ผู้บริหารสมาคมนักกีฬาและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพร้อมชื่นชมนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสมาคมรวมไปถึงนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับที่สามารถทำผลงานได้อย่างดีโดยทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดกีฬานะครับได้มีการผ่านการคัดเลือกในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม นะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับและการที่นักกีฬาทั้ง สิบเจ็ด ชนิดกีฬานะครับไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในนามทีมชาติไทยในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งผลการสนับสนุนนะครับจากทางสมาคมและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและรวมไปถึงนะครับจากการที่นักกีฬาทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทในการฝึกฝนและก็ฝึกซ้อมในการแข่งขันความขยันหมั่นเพียรความมีวินัยทำให้สามารถนะครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมและมีคะแนนสะสมนะครับจนได้รับโควต้านะครับในการเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ได้สำเร็จ ถือว่าสิ่งนี้นะครับคือก้าวแห่งชัยชนะสำคัญของทุกคนนะครับรัฐบาลนะครับก็ได้ให้ความสำคัญนะครับกับการส่งเสริมกีฬาของประเทศนะครับสู่ระดับสากลพร้อมที่จะผลักดันนะครับและสนับสนุนงบประมาณด้านการกีฬาของประเทศรวมไปถึงนะครับการดูแลนักกีฬานะครับให้มีความมั่นคงทางด้านอาชีพทั้งการทำงานประจำและก็สวัสดิการที่เกี่ยวข้องอีกด้วยทั้งนี้นะครับทางด้านของท่านนายกเองก็ได้มีการย้ำนะครับว่าก็ขอบคุณในส่วนของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมกีฬาทุกสมาคมรวมไปถึงนะครับผู้ฝึกสอนและก็เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ร่วมมือร่วมใจกันอย่างเข้มแข็งนะครับในการสนับสนุนผลักดันพัฒนาทักษะแล้วก็เสริมสร้างขีดความสามารถในเชิงกีฬากับในส่วนของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยให้เป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะครับหรือว่าเป็นกีฬาระดับโลกโดยท่านนายกนะครับขอส่งกำลังใจเชียร์นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพลังนะครับในการให้ กับนักกีฬาทุกคนนะครับใช้ให้ความสามารถให้อย่างเต็มที่ในทุกๆแมตช์ทุกการแข่งขันทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเคารพในกติกามารยาทให้เกียรติซึ่งกันและกันและระลึกเสมอนะครับว่าการแข่งขันกีฬาเป็นการสร้างมิตรภาพและสัมพันธภาพที่ดีระหว่างนักกีฬานานาชาติอันจะส่งเสริมนะครับให้เกิดภาพลักษณ์นะครับที่ดีแก่ประเทศและอวยพรนะครับให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขันคว้าเหรียญนะครับโอลิมปิกมาครองเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญแห่งประวัติศาสตร์นะครับของชาติไทยสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็รวมไปถึงความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและพี่น้องประชาชนชาวไทยและเพิ่มพูนนะครับเกียรติภูมิของประเทศไทยในเวทีการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่สามสิบสามอีกด้วย ต่อมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ผู้บริหารสมาคมคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้แทนนักกีฬานะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้พร้อมพูดคุยนะครับกับผู้บริหารสมาคมเจ้าหน้าที่และก็ผู้แทนนักกีฬาอย่างเป็นกันเองโดยท่านนายกครับก็ได้มีการวัดส่วนสูงนะครับกับนายหยูนายบัลลังก์ทับทิมแดงนักกีฬาเทควันโดทีมชาตินะครับที่มีความสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรครับคุณผู้ฟังและก็ได้มีการพูดคุยนะครับอย่างเป็นกันเองและก็ให้กำลังใจในส่วนของนักกีฬาอีกด้วยทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังสำหรับในส่วนของการแข่งขันโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ครับจะจัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วนะครับณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับโดยประเทศไทยนะครับก็จะมีนักกีฬามากที่สุดในอาเซียนโดยมีนักกีฬานะครับที่ผ่านการคัดเลือกจำนวนกว่า ห้าสิบเอ็ด คนทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด ชนิดกีฬานั่นเองก็อย่าลืมส่งกำลังใจกำลังเชียร์ให้กับทัพนักกีฬาไทยในการคว้าเหรียญมาให้ได้ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ทางด้านของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวก็เป็นกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทยทุกคนนะครับขอให้สามารถสร้างชื่อเสียงแล้วก็คว้าเหรียญกลับมาประเทศให้ได้นะครับอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของท่านนายกเองก็ได้มีการหารือกับบริษัท New World Development นะครับได้มีการมุ่งขยายโอกาสทางด้านธุรกิจพร้อมสนับสนุนนะครับไทยในการจัดงานเทศกาลด้านศิลปะและวัฒนธรรมส่งเสริมทรัพย์สินทางปัญญานะครับในงานศิลปะในภูมิภาค โดยทางด้านของท่านนายกครับก็ได้มีการหารือกับในส่วนของนายอันเดรียเชนนะครับรองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท New World Development จำกัดหรือว่า เอ็น ดับเบิลยู ดี และคณะผู้บริหารนะครับภายหลังในการหารือครับทางด้านของนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยถึงสาระสำคัญนะครับว่าท่านนายกครับก็ได้มีการเชื่อมั่นนะครับว่าการพบปะหารือในครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งก้าวแรกนะครับของความร่วมมือที่เกิดขึ้นในอนาคตพร้อมยินดีนะครับที่บริษัทนะครับเห็นถึงศักยภาพและก็ความร่วมมือในการลงทุนในประเทศไทยซึ่งรัฐบาลและหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องยินดีที่จะอำนวยความสะดวกและนำประเด็นนะครับที่เกิดขึ้นมาหารือเพื่อเป็นการพิจารณาต่อไป โดยเฉพาะนะครับทางด้านของการลงทุนการค้าต่างๆ ด้านงานศิลปะและวัฒนธรรม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะมาถึงครับคุณผู้ฟัง ถือว่าเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวไทย ท่านนายกเองครับเชื่อว่าไทยนะครับมีศักยภาพ และมีความพร้อมทางด้านของโครงสร้างพื้นฐาน ควบคู่นะครับไปกับการยกระดับศิลปะวัฒนธรรม การจัดงานเทศกาลระดับโลกต่างๆ ซึ่งจะช่วยสร้างแรงดึงดูดนะครับให้กับนักท่องเที่ยว และสามารถเพิ่มมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศได้ ในส่วนทางด้านของบริษัท New World Development จำกัดครับคุณผู้ฟัง ก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าทางบริษัทเองนะครับให้ความสนใจต่อการลงทุนในมิติต่างๆ เพื่อสร้างพันธมิตรทางด้านธุรกิจร่วมกันในเอเชีย โดยเห็นถึงศักยภาพของไทย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาระบบเงินดิจิทัล การสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวผ่านเทศกาลงานศิลปะและวัฒนธรรม ตลอดจนนะครับการพัฒนาเชิงการแพทย์ รวมทั้งนะครับทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยสามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทาง เพิ่มนะครับความร่วมมือระหว่างประเทศอื่นๆได้อีกด้วย โดยโอกาสนี้นะครับทั้งสองฝ่ายเองได้มีการหารือในประเด็นสำคัญดังนี้ครับคุณผู้ฟัง ในส่วนของการลงทุนนะครับบริษัทก็ให้ความสนใจพร้อมศึกษานะครับเพื่อการลงทุนในไทย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับใน Land Bridge เงินดิจิทัลนะครับโดยให้ความสนใจนะครับกับแนวคิดริเริ่มทางการเงินดิจิทัลของประเทศไทย รวมทั้งนะครับทางด้านของการพัฒนาเชิงการแพทย์ บริษัทนะครับให้ความสนใจถึงการผลิต การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูง ซึ่งจะสามารถนะครับส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในเชิงการแพทย์ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ยืนยันนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพ และพร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการหารือความเป็นไปได้ ในการลงทุนร่วมกันนะครับต่อไป โดยทางด้านของ บี โอ ไอ เองนะครับจะเป็นสื่อกลางสำคัญนะครับในการประสานงานความร่วมมือกับรัฐบาลและบริษัทอีกด้วย ทางด้านของงานศิลปะและวัฒนธรรมครับคุณผู้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการพูดถึงแล้วก็เน้นย้ำนะครับถึงการจัดงานเทศกาลด้านศิลปะและวัฒนธรรมในประเทศไทย สร้างมูลค่านะครับทั้งทางด้านทรัพย์สินทางปัญญา ให้แก่งานศิลปะของเอเชียและภูมิภาค และด้านงานท่องเที่ยวนะครับให้แก่ผู้ที่สนใจทั่วโลก ซึ่งไทยนะครับพร้อมเป็นศูนย์กลางทางด้านของศิลปะและวัฒนธรรม เปิดพื้นที่นะครับให้ศิลปินทุกแขนง ได้มีการจัดงานแสดงผลงานด้านบริษัทเองครับก็เห็นพ้องนะครับในเรื่องของการพร้อมให้การสนับสนุนในการจัดงานด้านศิลปะในไทย โดยเชื่อมั่นนะครับว่าจะนำเสนอนะครับในส่วนของเอกลักษณ์ทางด้านศิลปะของเอเชีย จะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการพัฒนาภูมิภาคร่วมกันต่อไปในอนาคตอีกด้วย ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง culture นะครับที่มีกำลังมานะครับคุณผู้ฟังในเรื่องของ art และ culture นะครับก็กำลังมาอย่างแน่นอนครับคุณผู้ฟังสังเกตเห็นง่ายๆนะครับในเรื่องของ Pop Mart หรือว่า Art Toy ในปัจจุบันเองนะครับก็แสดงให้เห็นนะครับว่าค่านิยมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในปัจจุบันเองก็ สามารถเติบโตได้แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันซึ่งงานเทศกาลหรือว่างานแสดงศิลปะเอกลักษณ์ต่างๆก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถแสดงให้เห็นนะครับถึงเอกลักษณ์นะครับของประเทศหรือว่าในส่วนของเอกลักษณ์ทางด้านของวัฒนธรรมของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของการดันนะครับในส่วนของ Art และ Culture ในปีนี้จนถึงปีหน้านะครับคุณผู้ฟังอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวเกณิกาอุ่นจิตครับก็ได้มีการเผยถึงกระทรวงเกษตรนะครับได้มีการสนับสนุนการปลูกกาแฟทดแทนนะครับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือนะครับสร้างโอกาสในการสร้างรายได้แล้วก็เพิ่มนะครับรายได้ให้กับเกษตรกร สาม เท่าใน สี่ ปีโดยทางด้านนโยบายนะครับจากทางรัฐบาลเองครับก็ได้มีการหารือในเรื่องของเกษตรกรรมนะครับที่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ยทั่วประเทศมีคุณภาพชีวิตและรายได้ที่ดีขึ้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการหารือนะครับดำเนินงานให้ตามนโยบายดังกล่าวนะครับด้วยการส่งเสริมการปลูกนะครับพืชทดแทนประเภทกาแฟโดยมีแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายนะครับบูรณาการร่วมกันกับภาคเอกชนในด้านการศึกษาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวทางนะครับการส่งเสริมการปลูกพืชทดแทนประเภทกาแฟนะครับใน แปด พื้นที่จังหวัดนะครับภาคเหนือ ทางด้านของนางสาวกินิกากล่าวต่ออีกนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการการผลิตเพื่อลดต้นทุนนะครับและก็เพิ่มประสิทธิภาพของพี่น้องชาวเกษตรกรตลอดจนนะครับทางด้านของการตลาดเองที่สามารถต่อยอดสู่การสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้เกษตรกรนะครับสามเท่าภายในสี่ปีโดยตามนโยบายสำคัญนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และสอดคล้องนะครับกับนโยบายของภาคเกษตรตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เนื่องจากนะครับกาแฟนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความต้องการทางด้านตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างต่อเนื่องสำหรับแนวทางในการส่งเสริมนะครับการเพาะปลูกพืชทดแทนนะครับประเภทกาแฟนะครับในเบื้องต้นกระทรวงเกษตรนะครับได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดทำนะครับคู่มือการปลูกกาแฟเพื่อเป็นการกระจายองค์ความรู้นะครับให้แก่พี่น้องชาวเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความสนใจพร้อมทั้งนะครับสนับสนุนปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นต้นกล้ากาแฟนะครับปุ๋ยอินทรีย์ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่นะครับตลอดจนนะครับตรวจสอบนะครับแล้วก็พัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์กาแฟให้ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการตลาดทั้งในและต่างประเทศโดยได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้อำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวเกษตรกรและการพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืนในส่วนของปัจจัยเรื่องน้ำนะครับก็ได้มีการเร่งให้กรมชลประทานนะครับให้มีการสำรวจนะครับว่าจะมีการวางแผนบริการการจัดน้ำได้อย่างไรเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหานะครับการขาดแคลนน้ำนะครับในพื้นที่ของพี่น้องชาวเกษตรกรอีกด้วยนะครับปัจจุบันนะครับกาแฟก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนะครับให้ความสนใจแล้วก็ให้ความที่ว่าได้หันมาใส่ใจในเรื่องของ คุณภาพต่างๆที่จะมีการส่งออก ซึ่งการพัฒนานะครับในเรื่องของกาแฟเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถตอบโจทย์ต่อรายได้ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรในเขตพื้นที่ภาคเหนือได้เช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับในส่วนช่วงท้ายนะครับไปรับฟังบทเพลงเจ็ดสิบสองพรรษามหามงคลโดยกองทัพเรือเป็นบทเพลงเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญพระชนมพรรษาหกรอบสำหรับในวันนี้ก็ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ประกายแสงวชิราชาบรรเจิดแสนประเสริฐอำนวยสุขทุกแห่งหน สุภฤกษ์เบิกฟ้ามหามงคล พ้องชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ
ประกายแสงวชิราชาบัญชา แสงประเสริฐอำนวยสุขทุกแห่งหน สุภฤกษ์เบิกฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา เจ็ดสิบสองพรรษา
เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ
มาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา
องค์ราชา
ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ ทุกทุกก้าวทรงเดินไป ทั่วทุกทิศ ทุกดวงจิตรวมดวงใจถวายพระพร
รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระสงฆ์ปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ
รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา ป้องพระสงฆ์ปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ รอยพระสวนเปี่ยมเมตตา
ป้องพระศกปกประชาด้วยห่วงใย แผ่นดินทองแผ่นดินธรรมแผ่นดินไทย ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ
แสนวชิราเจ้าบรรเจิด แสนประเสริฐอำนวยสุข ทุกแห่งหน สุขเลิศเปิดฟ้ามหามงคล ของชน ยินดีปรีดา
เจ็ดสิบสองพรรษามาบรรจบ น้อมจิตนบถวายพระพรองค์ราชา ทรงปิดทองหลังองค์พระปฏิมา พระมหากรุณาธิคุณอบอุ่นใจ ทำรงไว้ทางพอเพียงที่เพียงพอ ทรง พระ เจริญ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่